จัดงานเลี้ยงปีใหม่ครับ วันนี้เรามาซ้อมเช่นเคยครับคอสปังลูกนี้ติดเลย โอ้โหมาลูกแรก ตีติดคาที่เลยครับ เดือนหน้านะครับ ไปเจอกันระดับประเทศนะครับ คอสระยะสองตีออกจากวงโหนี่ครับ เอาคะแนนไว้ก่อนครับคอสคอสครับเซเนมบัดดี้คอส เซเนมยกมาปังลูกนี้สามคะแนน อยากเล่นด้วยจังมาครับ สวัสดีครับ
สวย
เนม เอ้า ข้ามวงไหม
ไม่ไม่โดนเอ่อตกในวงครับ
ตกเอาครับเสือเนมมาใหม่ครับ
สวย
เสือเนมอืมตีโดนทุกระยะครับ แต่ระยะนี้สกิด เล่นด้วยครับพี่ๆมา เสือเนมยกมาไหมปังโอ้โหสี่ระยะติด จะเป็นคนตีคน ที่สามเก้ามาลูกนี้ โอ้โหโดนออกจากวงสาม สวยนี่ครับมาแล้วครับสามคะแนน แล้วปล่อยให้ลูกมันลอยๆนะครับ ภูนี่ครับเช็ดหัวออกสามแต้มภูขอบคุณคุณ โอมทะลุสุมมาเองครับวันนี้โอ้ย ตีติดครับ โอ้โหลูกแรกโอมห้าคะแนนไปเลยครับ พี่ตีลูกให้แตกดูหน่อยอ่ะต้องลูกต้องรอปื้มครับ โอมลูกนี้แหลมไปเนี่ยถ้าเป็นแหลมในกรณีลูกแหลมเนาะ อยากเจอฉายาลูกจอดเอาเอิร์ธดูได้เลยลูกนี่นี่ครับ ตีโดนนะครับแต่ไม่ข้ามแก่นนะครับส่วนใครอยากไปคัดทีมชาติก็ไปคัดต่อได้ครับแล้วก็ไประดับโลกต่ออะไรก็ว่าไป คอสนี่ครับเต็มเหล็กอยู่นะครับ ไม่ได้ยินเสียงดินนะครับยินเสียงเหล็กล้วนๆครับบวกสามแต้มคอสน่าจะเตรียมตัวกลับบ้านน่าจะได้ไปวันที่สี่นะเอมี่ โอ้โหคอสตีติดครับแต่มันสะกิดไม่ได้แต้ม เนมนี่ครับเต็มเหล็กครับแบบนี้ครับนักกีฬาเปตองอยากได้ยินเสียงเหล็กครับบวกสามคะแนนครับแก่นไม่ขยับครับลูกนี้ กูบอกให้เตรียมเจอกันที่สุราษฎร์โอเคครับคุณปัน นี่ครับเนมโอ้ย แก่นแทบไอ้ลูกแทบแตกครับเสือเนมขอกำลังใจหน่อยชิงที่หนึ่งสู้ๆนะครับคุณวี เก้าได้หนึ่งแต้มไหม มันมีแต่เลี่ยนอย่างเดียว เก้า โอ้โหเสียงเหล็กแต่มันไม่ชัดเท่าไหร่มันตก อ๋อ จังหวัดอะไรเอ้าตีแก่นกระจายแบบนี้ไม่ได้แต้มครับ อ้าวโอมโอมโอมไม่ลอยโอมพุ่งไป โอมแป๊บนึง นี่ครับปื้มสามแต้มครับมาแล้วครับสามแต้มแรกปื้ม บางคนก็หนึ่งปีบางคนก็หกเดือนอะไรเงี้ยเพิ่งมาใหม่หนึ่งแต้มคอสแบบตีแบบนี้หนึ่งแต้ม คอสเอ้าสกิดไหม ไม่สกิดนะครับ คอร์สโอ้ยผิดลูกครับคอร์ส คอร์สยกมาสวยโอ้โห ตีโดนลูกกลางแต่มันช็อตข้างออกไม่ได้แต้มคอร์ส เสือเนม เอาครับเสือเนม ยกมาอืม ครูทำได้ดีมากเลยขอชื่นชมขอบคุณนะครับ เก้า ได้หนึ่งแต้ม โอ้โห โอ้ โดนวงครับ
ไม่โดน กรรมการเชิญวัด
กรรมการโดนไหม
ไม่โดนเลยนะ
ขอบคุณคุณขวา
วัดเปล่า
ชลบุรี
ต้องเอาวาง อ่ะเอาลองวาง ยอมรับความจริง ไม่โดน ดู ไม่โดนเลย ก็มันไม่โดนเลยเนี่ย คอสมาดูดิคอส คอสมาดูดิ มันโดนไหม มันเลยไปตั้งเซนหนึ่งเนี่ย
ขอบคุณ
มันโดนไหมพี่ มันโดนไหม
จะหกสิบแล้ว
มันพวกมึงเรียกโดนไอ้ เออ
ได้กี่แต้ม สามแต้มใช่ไหม เออ ให้กรรมการตัดสินเนี่ย
จริงๆมันมันไม่ต้องเรียกคนอื่นมาดูเลยเว้ย
อืม
ให้กรรมการดูอยู่คนเดียว
<laughs>
ก็กรรมการตัดสินไม่ขาดอ่ะ
เอ้ากรรมการตัดสินไม่ขาดแต่มึงไปให้คนอื่นมาดูตอนมึงแข่ง
โอ้ ได้หนึ่งแต้มแบบนี้ เดี๋ยวจบ จบ shooting ก่อนเนาะครูคุมไลฟ์อยู่นะครับ เดี๋ยวครูวิ่งให้เลย พอจบเสร็จก็จะไลฟ์วิ่งให้ดูเลย เนี่ยมีคนพิมพ์อยู่ตั้งตรงกลางนะเขาบอกว่าต่อไปปื้มวิ่ง ก็คือพวกเดียวกันเลยในสนามนะครับ พิมพ์ เอาครับ ขอลอยมา นี่ครับสามแต้มมาแล้ว เป็นเท่าไหร่ สิบแปดครับโอ้ เก้าเอ้ย เก้าโอ้โหนี่ครับเป็นเคล็ดลับของเจ๊เก้าครับ โอ้ยกลอยมาเอ้ย โอ้ตีติดสองลูกเลยครับตีออกช็อตสองลูกเลยครับอบจไหมเปล่าครับโรงเรียนครูเทศบาลครับเป็นโรงเรียนเทศบาลโอ้โหภู ตีลายตรงดีอยู่ครับ
เออยี่สิบสอง
เสือเนมสวยโอ้โหนี่ครับห้าคะแนนครับเสือเนมเป็นยี่สิบสองคะแนนครับ คะแนนสี่ฐานแรกเราน้อยขอสองระยะมา เก้า ยกมาโอ้โหนี่ครับโดนแล้วครับห้าคะแนนเก้าน้องภูมา ภูยกมาสวยนี่ครับโอ้โหภู เอาครับ คนสุดท้ายของวันนี้ครับปื้มแก่นแตก นี่ครับปื้มถนัดตีแก่นครับบอกแล้วตีโดนแก่นครับ เอาใครเป็นคนตั้ง